ชมว้าวสีสันสดใสสวยงามมากๆเลยนะคะ ใช้อาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะ เลย สีสันสดมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะวันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำบอนสียังไงนะคะให้โตเร็วใบใหญ่แล้วก็ใบเงางามสีสวยสดค่ะด้วยวิธีง่ายๆนะคะด้วยสิ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะทราบแล้วนะคะว่าน้ำอัดลมนะคะทำให้บอนสีหรือว่าต้นไม้ไม้ดอกอะไรพวกนี้ค่ะสีสวยสดได้นะคะเพราะว่าในนี้เขาจะมีความเป็นกรดค่ะแต่ทำยังไงนะคะนอกจากว่าสีสวยแล้วทำให้ต้นแข็งแรงแตกกอเร็วสวยงามตลอดทั้งต้นเลยนะคะ ไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะฮกหลงค่ะคุณผู้ชมดูใบบนเขาสีเริ่มที่จะออกแล้วแต่ว่ามีบางใบที่ยังเขียวอยู่นะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมเนาะมากัดสีแล้วก็ทำให้สีเขามันวาวเขียวงามสีสดนะคะ พร้อมกับบำรุงให้ต้นเขาแข็งแรงแตกยอดแตกใบจะได้ใบใหม่มาแล้วนะคะ ถ้าสียังไม่เด่นชัดนะคะใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะวิธีง่ายนะคะ1 นาทีนะคะสีสันสดใสสวยงามค่ะวิธีไหนเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยจ้า มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้สำหรับบำรุงบอนสีของเรานะคะให้โตเร็วใบใหญ่ใบเงางามสวยงามสีสันสดตลอดพร้อมกับบำรุงต้นนะคะรากใบมีอะไรบ้างนะคะนมรสจืดค่ะในนมนะคะเขาจะมีแคลเซียมสูงมีวิตามินมีโปรตีนนะคะคุณผู้ชมซึ่งทำให้พืชผักทุกชนิดเลยแข็งแรงใบ สดใบสวยนะคะสีสดสวยด้วยนมรสจืดเลยค่ะ ต่อไปค่ะน้ำตาลนะคะคุณผู้ชมจะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะนี่เราจะทำเป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะหรือถ้าไม่มีน้ำตาลใช้กากน้ำตาลได้ไหมคะแม่จิ๋มได้นะคะ ต่อไปค่ะ นมเปรี้ยวนะคะตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์ตัวดีนะคะในนี้จะมีแบคโตบาซิลลัสนะคะ 9,000 ล้านตัวเนาะซึ่งทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะและที่สำคัญทำให้น้ำหมักของเราเป็นเร็วมีกลิ่นหอมพืชโตเร็วค่ะ ต่อไปค่ะ ในการเร่งสีวันนี้ทำให้ใบเงางามนะคะสีสันสดใสตลอดเลยเนี่ยนะคะในวงการของไม้ใบนะคะจะใช้นี่เลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีความเป็นกรดในนี้คือน้ำอัดลมค่ะยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ขวดพลาสติกสำหรับหมักค่ะ ภาชนะนะคะสำหรับใช้ผสมค่ะมาค่ะเรามาดูวิธีทำกันเลย นมค่ะ1 กล่องนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่มีพืชผักที่ต้องการใช้เยอะนะคะ ก็เพิ่มปริมาณตามสัดส่วนไปได้เลยนะคะ อันนี้กล่องนี้ลูกดื่มเหลือนะคะ เติมลงไปเลย เหลืออยู่นิดนึงเสียดายนะคะ นมเปรี้ยวค่ะ 2 ช้อนนะคะ สูตรนี้คุณผู้ชมสามารถใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ เป็นไม้ใบไม้ดอกไม้ผลได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะน้ำตาล 2 ช้อนค่ะ คนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ วันนี้คุณผู้ชมก็ได้ฮอร์โมนนมสดนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ เป็นฮอร์โมนที่บำรุงพืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะ ไม้ดอกไม้ใบไม้ผลนะคะ นำใส่ขวด หมักไว้เลยค่ะ ประมาณ 3-4 วันก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดฝาเขย่าขวดเลยค่ะ โหสีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะเนี่ย ถ้าทำเยอะนะคะ คุณผู้ชมต้องเหลือช่องว่างไว้นะคะ ให้มีช่องระบายอากาศด้วยนะคะ ไม่งั้นพอเราหมักไปเรื่อยๆนะคะ จะมีแก๊สอยู่ด้านในนะคะ เขาจะดันออกมาอาจจะทำให้ขวดบวมแล้วก็ระเบิดได้ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมคลายฝาออกหลวมๆนะคะ ไม่ต้องปิดแน่นค่ะ แล้วก็นำไปตั้งทิ้งไว้นะคะ ในที่ร่มค่ะ ไม่โดนแสงแดดนะคะ ประมาณ 3-4 วันก็ใช้ได้ ดูที่แม่จิ๋มได้ทำไว้แล้วนะคะนี่ค่ะ เปิดดูกลิ่นเขาจะหอมมากเลยนะคะ ก่อนใช้ต้องเขย่าขวดก่อนนะคะ ดูวิธีใช้กันเลยค่ะ ดูอัตราการใช้ฉีดพ่นทางใบกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมที่มีพืชใช้น้อยๆนะคะ ต้นบอนสีไม่กี่กระถางเนี่ยค่ะ เราใช้น้ำแค่1 ลิตรนะคะ ตามด้วยฮอร์โมนนมสดค่ะ1 ช้อนค่ะ ส่วนนี้คุณผู้ชมใช้อาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะ ต่อไปค่ะ ตามด้วยน้ำอัดลมนะคะ 1 แก้วค่ะ 200 มล.นะคะ คุณผู้ชมเทลงไปเลย ลมนะคะจะช่วยให้ก้านใบนะคะ อวบใหญ่ค่ะ แล้วก็สีเขาก็จะสดใบเงางามทันตาเลยนะคะ เสร็จแล้วนำใส่ฟอกกี้หรือเครื่องฉีดพ่นนะคะ ไปฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ ส่วนฮอร์โมนนมสดนะคะ ก็จะเสริมสร้างนะคะ ให้ใบ ให้ก้าน ให้ต้นเขาแข็งแรงค่ะ นะคะ ใบสีสันสดใสค่ะ มาดูอัตราการราดรดทางดินนะคะ เตรียมน้ำค่ะ 10 ลิตรนะคะ ฮอร์โมนนมสด 2-3 ช้อนนะคะ ถ้าต้นเล็กก็ลดปริมาณลง ต้นใหญ่ก็เพิ่มปริมาณได้นะคะ สูตรสามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ตามด้วยน้ำอัดลมนะคะ แก้วค่ะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีฮอร์โมนนมสดนะคะ ใช้เฉพาะน้ำผสมกับ น้ำอัดลมก็ได้นะคะ แต่ว่าอัตราส่วนควรที่จะเป็น1ต่อ1นะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะนำไปราดรดทางดินได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้กับบอนสีกันเลยจ้า อีเหนาค่ะคุณผู้ชม ลวดลายสีสันกำลังสวยงามนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้สูตรนี้นะคะ ฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ กวนอิมนะคะ ยังไม่ออกสีนะคะ ฉีดพ่นเลยค่ะ หรือจะราด รดทางดินนะคะ สูตรนี้ได้เลย ทำให้ก้านลำต้นแข็งแรงนะคะ คุณผู้ชมแม่จิ๋มนี่ใช้หลายสูตรมากเลยนะคะ สลับเปลี่ยนกันไปนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มที่จะแตกใบออกมาอีกแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมดูเรื่อยๆนะคะ กระถางเดิมต้นเดิมนี่แหละนะคะ พัฒนาไปเรื่อยๆ ใช้ได้ทุกสูตรจริงๆเลยค่ะ สวยงามทุกต้นค่ะ นกสีอุสานะคะ ราดรดทางดินเลย ทางใบค่ะ คุณผู้ชมจะเลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้นะคะ ฉีดพ่นทางใบหรือว่าราดรดทางดินได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะสีสันสดมากเลยนะคะ กระดูกก็สวยนะคะ แล้วก็ตรงที่เป็นจุดๆเนี่ยเป็นสีชมพูเด่นชัดมากนะคะ เป็นการให้อาหารทางใบค่ะคุณผู้ชม ใช้กับไม้มงคลตระกูลอโกนิมาได้ไหมคะแม่จิ๋มได้เช่นกันค่ะเนี่ยคุณผู้ชมดูสีสันสวยมากเลยค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะพอเราฉีดพ่นไปแล้วใบเขาเงางามทันทีเลยค่ะเนี่ย แสงเงินแสงทองหูยสีจัดจ้านสวยงามนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำกระดูกแดงค่ะคุณผู้ชม โหกระดูกเขาแบบเข้มสวยงามมากเลยค่ะใบใหญ่สุดยอดเลยค่ะเนี่ย โตเร็วโตวันโตคืนจริงๆนะคะได้ใบใหม่นะคะใบม้วนๆมีคุณผู้ชมเข้ามาสอบถามแม่จิ๋มนะคะว่าใบใหม่นะคะขึ้นมาแล้วแหละแต่ว่าเขาไม่บานอะ สักทีนะคะทำยังไงคุณผู้ชมใช้น้ำนะคะใส่ฟอกกี้นะคะแล้วก็ฉีดค่ะฉีดพ่นแบบนี้เลย บ่อยๆนะคะแล้วก็นำเขาไปออกแดดนะคะเพราะว่าช่วงนี้คือฝนตกมันบ่อยเนาะอากาศมันก็ชื้นค่ะบางทีเขาแบบไม่บานนะคะเขาก็จะม้วนอยู่อย่างเงี้ยนะคะลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ เปล่านะคะคุณผู้ชมดูสิคะพอเราฉีดพ่นลงไปเนาะใบเขาจะแบบ สะท้อนเงางามมากๆเลยค่ะเนี่ย บอนสีบ้านๆนะคะแต่ว่าให้ความสวยงามแล้วก็สดชื่นกับเราได้ค่ะ ฮกหลงค่ะคุณผู้ชมว้าวสีสันสดใสสวยงามมากๆเลยนะคะ ดูกระดูกเขาก็ชัดเจนนะคะแล้วก็สีสันสวยงามมากๆค่ะ คุณผู้ชมฉีดพ่นทางใบได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมลองนำวิธีนี้ไปทำใช้ดูเลยค่ะจริงๆแล้วมันก็มีหลายสูตรนะคะคุณผู้ชมสามารถ ใช้สลับกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสูตรมะนาวมะขามนะคะหรือสะดวกสูตรไหนวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นได้เลยค่ะและก่อนจากกันอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ